ธุรกิจที่สร้างกฎระเบียบขึ้นมาอย่างถูกต้องและรักษาระเบียบนั้นมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธุรกิจที่ก้าวไกลไปทั่วโลกด้วยหลักการทำธุรกิจที่ซื่อตรง ธุรกิจที่มีความสุขกับการเติบโตร่วมกันและการแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง เราคือ Atomy Atomy เริ่มก่อตั้งในปี สองพันเก้า และเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นธุรกิจเครือข่ายระดับโลกที่สามารถพบเห็นได้ทั่วทุกมุมโลก เป้าหมายอันดับหนึ่งของเราคือการมุ่งหวังที่จะสร้างความสำเร็จให้ลูกค้ามากกว่าแค่การสร้างความประทับใจ และความพยายามนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เราเสนอสินค้าคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม และจุดแข็งของ Atomy อยู่ที่ระบบการกระจายสินค้า การกระจายสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิวตี้ของใช้ภายในบ้านอาหารสินค้าแฟชั่น รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า เรายังคงรักษามาตรฐานมาตั้งแต่วันที่เราเริ่มก่อตั้งจนถึงทุกวันนี้ เฮโมฮิมทำยอดขายได้มากกว่า หกหมื่น ล้านบาท และขึ้นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เฮโมฮิมโครงการระดับชาติที่พัฒนาโดยสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งเกาหลี ได้รับสิทธิบัตรระหว่างประเทศ ยี่สิบสาม ฉบับในฐานะผลิตภัณฑ์เดี่ยว ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้รับการรับรองฟังก์ชันการทำงานแบบคู่ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและผ่อนคลายความเหนื่อยล้าเป็นครั้งแรกในประเทศเกาหลีใต้ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และเรายังมีสินค้าหลักอย่าง Absolute Cell Active Skincare ที่มียอดขายสะสมมากกว่า สามหมื่น ล้านบาท โดยได้รับรางวัลพระเจ้าเซจง จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นครั้งแรกในวงการเครื่องสำอาง และยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกแห่งอนาคต จากกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมและพลังงาน อะโทมี่ยึดหลักการบริหารโดยเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางในทุกๆด้าน ทำให้เราได้รับการรับรองการบริหารที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคถึง สาม ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรกในวงการ อะโทมี่ขยายเป็นธุรกิจ global เริ่มจากการเปิดสาขาต่างประเทศที่อเมริกาในปี สองพันสิบ ตามด้วยเอเชีย อเมริกาใต้ โอเชียเนีย ยุโรป และประเทศอื่นๆ รวม ยี่สิบเจ็ด ประเทศ และกำลังก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าระดับโลก ที่เชื่อมโยงผู้ผลิตและผู้บริโภคจากทั่วโลกเข้าด้วยกัน สินค้าอะโทมี่พิสูจน์ให้เห็นถึงความนิยมอย่างล้นหลามในตลาดต่างประเทศ โดยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และผลิตภัณฑ์กึ่งยา และยังได้รับรางวัลการส่งออก สามร้อย ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังมียอดการส่งออกสะสมถึง หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ หลังจากการเปิดสาขาในสหภาพยุโรปแล้ว อะโทมี่วางแผนที่จะขยายธุรกิจไปทั่วโลก โดยมุ่งเน้นไปที่แอฟริกา อเมริกากลาง อเมริกาใต้ และประเทศเกิดใหม่ และเรายังมีกลยุทธ์ จี เอส จี เอส Global Sourcing Global Sales ที่เป็นการจัดหาสินค้าดีราคาถูกจากทั่วโลก เพื่อทำการกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายการกระจายสินค้าทั่วโลกของอะโทมี่ บริษัทบริหารดูแลและสนับสนุนงานสัมมนาโดยตรง ซึ่งเป็นระบบสู่ความสำเร็จที่เป็นพลังการเติบโตของอะโทมี่โดยเฉพาะทำให้ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัวหรือสายงาน งานสัมมนาสู่ความสำเร็จที่เสนอวิสัยทัศน์ของอะโทมี่ให้กับสมาชิกทั่วโลกด้วยการส่งต่อข้อมูลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ เรานำเสนอวิสัยทัศน์ของระบบสู่ความสำเร็จระดับโลกที่อยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ผ่านการผสมผสานระหว่างธุรกิจและวัฒนธรรม นอกจากนี้ เรากำลังดำเนินโปรเจกต์ X เพื่อส่งเสริมผู้นำระดับโลก และเสริมสร้างความสามารถของสมาชิกที่กำลังทำธุรกิจอยู่ทั่วทุกมุมโลก เราให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อความสำเร็จ อย่างการเปิดโซนดีไซน์ Forest ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากประสบการณ์มากมายของแบรนด์อะโทมี่ขึ้นใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยา เราให้การสนับสนุนสุดความสามารถผ่านนโยบายการจ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสดทันทีที่ได้รับของภายในหนึ่งสัปดาห์ การสนับสนุนเงินทุนไร้ดอกเบี้ย และระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้า เพื่อสร้างวัฒนธรรมการเติบโตร่วมกัน และวัฏจักรแห่งคุณงามความดี อะโทมี่ดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อการอยู่ร่วมกับโลกอย่างยั่งยืน เช่น การปรับปรุงผลิตภัณฑ์เพื่อการใช้พลาสติกเป็นศูนย์ การเพิ่มการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น พลาสติกที่ย่อยสลายได้ การใช้บรรจุภัณฑ์อัจฉริยะ และมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การแบ่งปันของอะโทมี่ถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่เพียงแต่ในวงการธุรกิจนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงอุตสาหกรรมจัดจำหน่ายและในประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา สัดส่วนของเงินบริจาคเมื่อเทียบกับรายได้ของอะโทมี่สูงกว่าภาคอุตสาหกรรมจัดจำหน่ายถึง สามสิบ เท่า และขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในบรรดากลุ่มบริษัทชั้นนำ ห้าร้อย แห่งในประเทศเกาหลีใต้ ส่งผลให้เราได้รับรางวัลและการรับรองจากรัฐบาลมากมาย เช่นรางวัลการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพื่อความยั่งยืน และรางวัล Good Donor Award of Korea รางวัลบริษัทที่เป็นมิตรกับครอบครัว รวมถึงรางวัลบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเกาหลี วัฒนธรรมการแบ่งปันของอะโทมี่ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ไม่เพียงแต่ประเทศเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงต่างประเทศ โดยบริษัทสมาชิก บริษัทคู่ค้า และพนักงานทุกคนได้ร่วมมือกันทำกิจกรรมแบ่งปันช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ ธุรกิจที่ยึดมั่นในกฎระเบียบ และสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการกระจายสินค้า ธุรกิจที่กำลังก้าวสู่สากลและได้รับความเชื่อมั่นจากคนทั่วโลก ธุรกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่สร้างความประทับใจเท่านั้น แต่เราฝันให้ลูกค้าทุกคนประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ เราคืออะโทมี่ที่ภาคภูมิใจ